พี่น้องคอยเจอน้องพิมนาคำไฮแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เมื่อนี้เฮาไปใส่นี่
ว่าสิไปงานศพเพิ่น
งานสีดำ
งานศพเพิ่นแต่ว่ากายบ้านนาคำไฮ มันสิผ่านบ้านนาคำไฮ เป็นบ้านของน้องพิมพ์
แมนค่ะ
ได้ข่าวว่าเล่าเนี่ยเปิดร้าน น้ำปั่นนะครับ เปิดร้านน้ำปั่นเล็กๆสิไปแวะเบิ่ง
ร้านส้มตำ
ร้านส้มตำดิ
ที่เห็น เป็นร้านส้มตำแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเขาขายพวก
ร้านส้มตำ
น้ำอหย่างน้ำหรือเปล่า ที่รู้สึกคอแห้งบ่
อีก600เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข210
ขอแห้ง
เฮาจะผ่าน บ้านนาคำไฮ
เห็นป้ายแล้วนี่
เห็นป้ายแล้วเป็นบ่
พลิกพลิกพลิก่
นี เห็นป้ายแล้วค่ะเบาๆเบาๆ
คนจะจำได้
เอาเบาไปได้แล้วค่ะพี่น้องไปอย่างเดียว
แป๊บเดียว
คือแบบพี่น้องคะเขาไปทำมึงแล้วเพิ่นบอกว่าให้ขึ้นไปเมืองไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะบอกว่า <laughs> โชเฟอร์นะคะมีความพยายามมากเลยค่ะเพราะว่าการที่ว่าสิไปเมืองไฟแดงเนี่ยยูเทิร์นมันไกลมากเลยค่ะ
คือความพยายามพอยัง ตั้งแต่น้อยๆอายุประมาณสัก6-7 ปีเนี่ยผมเคยมาบ้านนาคำไฮ เพราะว่าพี่น้องอยู่นี่นะ แล้วที่นี่มาเทื่อนี้นี่มันจักปีแล้ว <laughs> มันมีการเปลี่ยนแปลงแบบจังได๋ล่ะโอ้เจริญคักหลายพี่น้อง
จำบ่ได้วันเถอะ
จำบ่ได้เลยครับจำบ่ได้ถนนตะกี้เป็นเลนเดียว
นี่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 ฮอตแล้วฮอตแล้ว
สองเลน เป็นสองเลนที่นี่ก็เลย งงไปเบิดเลยตอนนี้
ที่จะไปหาน้องพิมพ์นี่ฮู้จักกันบ่
บ่รู้ครับ
แล้วเพิ่นสิเว้านำบ่บัดนี้
เว้าบ่เว้าก็สร้างแล้ว แต่ว่าสิไปเบิ่งหม่องอยู่แล้วนะ
สิไปซื้อสิไปอุดหนุน
สิไปซื้ออุดหนุน
กินตำบักหุ่งจะครกหนึ่งบ่หือเนาะ
เพราะว่าแอบมักน้องพิมพ์มาโดนแล้วนะ
อ้าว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 
<laughs> มักใน อันนั้น
นั่งเป็นคนซื่อแบบว่าเป็นคนแบบ
นั่น
บ่แม่นว่าซื่อบื้อเด้เป็นคนซื่อเป็นคน
ตรงไปตรงมา
เป็นคนตรงไปตรงมามักนั่งตรงนี้
อยากเว้าหยังก็เว้า
แล้วก็มักคิวนางเด้อพี่น้องเด้อ คิวที่ว่ามันเป็นแบบ เรียกว่าสไตล์ของแกแล้วเฮ็ดให้น้องเขาดังอะนะ
แม่น
อันนี้บ่ได้ก่อกระแสดังเด้พอดีเฮาผ่านมา
บ่ได้เกาะ เกาะต้องไปเกาะตอนเขาดังไหม
แมนแมนเพราะเฮาผ่านมาแล้วเฮาก็อยากไปเบิ่งว่า น้องพิมพ์ตัวจริงนี่เป็นจังไดนะ
บ้านอยู่จังไดนะ
ได้ยินข่าวว่า น้องพิมพ์สร้างบ้านใหม่แล้วก็ เปิดร้านส้มตำบ่มานี่ล่ะ
แม่น
ตั้งแต่โดดแล้วล่ะนอกจากว่าน้องเขาสิเปลี่ยนแปลงอีหยังจักอย่าง เฮาก็บ่รู้เฮาต้องไปพิสูจน์เบิ่งไปกันค่ะ อ้าวตอนนี้ถึง
รถโมบาย
หอนาฬิกา ที่หม่องใดล่ะที่นี่บ้านน้องพิมพ์ หมู่2ว่าซั่นเพิ่นว่า
สิถามผู้ใดได้
จากคือเงียบแท้
คือบ่มีคน
เอาคือเงียบแท้นาคำไฮ
อ๋อ
เออเอาคนหายไปใส่หมด
จะกลายเป็นเรือนร้าง
เอาเรียวตรงนี้ ทำมาตลอดทาง
ซอยอะไรก่อน
เนี่ยตรงเข้าไปมันสิตามร้านค้าเลยแล้วก็บ้านน้องพิมจะอยู่หลังร้านค้า
โอ้นั่นไง หลังสีชมพูเลยเห็นบ่
น่าจะ นี่ ตอนนี้ตื่นเต้นว่าน้องเขาสิเว้านำบ่ซั่นเด้เพราะว่าน้องบ่รู้จักเฮา
คือว่าขายอันนั้น ขายทางไหน
ไปทางนี้อ่ะบ่รู้อ่ะ ไปทางนี้ลองไปทางนี้เบิ่ง
มีบ้านแกหลังสีชมพู โอ้ต้องเขาซอยนั่น
ต้องเข้าซอยไหน ต้องเข้าซอย
มันต้องมีซอยไป
มันจะมีซอยเขา เขาต้องมาซอยนี้
นี่
นี่ค่ะต้องเข้าซอยนี้
ทายเอาซอยเลยครับ
คือแบบบ้านน้องอยู่ในเด้อพี่น้องอยู่ในเติบอยู่ ลึกเติบนะคะ
จะลึกมาก
อยู่ไหนเนี่ย น้ำแข็งใสต้องเป็นหลังนี้แน่นอน นี่ไงเจอแล้ว
<laughs>
พี่น้องคอยเจอน้องพิมพ์นะเขาให้แล้ว เจ้าสิกินยัง
กินยังกันเลย
น้ำแข็งใส มาซื้อน้ำแข็งใสไปเอาเงินลงมานำเนี่ย
ไปก่อนเลย
เอา ข่อยคือตื่นเต้นแท้เห็นน้องพิมพ์แล้วพี่น้อง
ไปรถ
อุ้ยไปลงไปลงกันอยู่กัน ข่อยอยากอาย
สวัสดีจ้าโอ้ย
สวัสดีค่ะ ป้านนำหาบ้านน้องพิมพ์ด้วยนี่นะ
ขี่รถมาจาก หนองคาย
อ๋อมาทำอะไรคะ
มากินน้ำปั่น
มา
มากินน้ำปั่นอ๋อค่ะ
อู้ตั้งใจมากิน น้ำแข็งใส
เจอตัวจริงแล้ว
นะคะ
เจอตัวจริงแล้วพี่น้อง
สวยไหม
ค่ะ
สวยสวย
<laughs> เอาอะไร
เอาน้ำแข็งใสเอาแซ่บๆเด้อน้องพิมพ์
เอากี่ถ้วยคะ
เอาสองค่ะ
สองถ้วย
สองถ้วย ตอนนี้ไม่ได้ไปใช่ปะครับ
ก็ยังค่ะก็มีเดือนหน้าเดือนหน้าถึงจะได้ไป
เดือนหน้า อ๋อมีถ่าย MV เหรอคะ
ใช่ค่ะมีถ่าย MV แล้วก็รีวิวด้วย
อ๋อ
รีวิวโฆษณา
นี่ค่ะพี่น้อง
นี่แหละครับ ตัวจริงเห็นแต่ในทีวี สวยกว่าในทีวีอีกเนาะ
<laughs> เว้าดีดี
อยากให้น้องพิมพ์ด่าคนไทยจังหน่อยได้บ่
โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้ค่ะ ด่าไม่เป็น
ได้
สวัสดีค่ะ
นี่ เกือบบ่ได้เจอ
เกือบบ่ได้เจอ พอดีมางานทางนี้เลยก็เลย
ก็เลยแวะมาใช่ไหมคะ
แวะเขามา อุ๊ยขับไปทั้งพูนแล้วได้ตีรถกลับขึ้นมา ยูเทิร์นตั้งไกล ความพยายามเลยนี่
นี่ครับ
อ๋อความพยายาม
ตัวจริงเสียงจริงเด้อนี่
<laughs> ความพยายามจะเขียนน้องพิมพ์ FC FC
FC ติดตามตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่คลิปแรกเลย
นี่ครับ ถ้าบ่มีโอกาสมาทางนี้บ่ได้กินเด้อ
แม่นค่ะ เอาตอนนั้นเห็นเปิดร้านส้มตำไม่ได้เปิดบ่
น้ำแข็งใส
ก็ปิดไปก่อนค่ะ
อ๋อไปก่อน
บ้านน้องพิมสวยมาก
สวยสวยสวย ที่ถ่ายไปลง YouTube
และติดตามผลงานนะครับของน้องพิมพ์ได้
ค่ะติดตามผลงานน้องพิมพ์นั่นแหละ เพลงส่วนมากจะเป็นของพี่จินตลาแม่นบ่ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นของพี่คน
อืม
เพราะว่าเบิ่งทุกเพลงอยู่นะ
ละคร ละครก็มีเนาะ
ละคร
ก็มีแต่หนังภาพยนตร์ค่ะก็ฉายไปแล้วหนึ่งเรื่อง
ละครสั้นก็มี
อืม ต้องไปเบิ่งซะก่อน
แล้วก็เห็นมีแบบถ่ายรีวิว
ใช่
ว่าติดตามเบิ่งอยู่
เป็นจั่งใด ตื่นเต้นบ่ <laughs> รู้สึกตื่นเต้น
นี่ นำมากินฮอดหม้อง มาจนได้ค่ะพี่น้อง
น่าจะได้
น่าจะได้
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสคลายร้อนยามนี้หน้าร้อนนะพี่น้อง ต้องกินของเย็นๆค่ะดับร้อน ไอ้โสดคนไทยโสดได้เลยเหรอ
อืม
นี่เสร็จแล้ว
เอาสีอะไรคะ
เอาสีแดงไม่สีแดง
สีแดงทั้งสองเลยเหรอคะ
ขอสีแดง
จ้า
เอาสีแดงทั้งสอง
สีแดง ชอบสีแดงป่ะ
สีแดง
โอ้โห
โอ้ หวานเจี๊ยบเลยแหละ
นี่ นม
อันนี้เพิ่มความอ้วน
อื้อหือ หวานหยดย้อย
ชิมก่อนชิมชิม เท่าไหร่คะนี่
20ค่ะ
หืม ก็
สอง
ถ้วย
ถูกแท้
ถ้วยถ้วยละ
ถ้วยละ
ใช่ค่ะถ้วยละ10
ยี่
บาทค่ะ
โอ้โห
โอ้ยพี่น้อง
ว้าว
ถ้วยละ10 บาท
ขายไม่เอากำไรครับ
บ่เอากำไรบ่น้องพิม
ก็ได้นิดหน่อยค่ะ
ได้นิดหน่อย
ใช่ค่ะ
โอ้เฮ็ดไปเนาะใจรัก
ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ครับใส่ครับ
ใช่ค่ะ
ไปกินบนรถ
หวานหวาน
นี่
อืม
น้ำแข็งใส
อืม
น้องพิมนาคำไฮครับ มาซื้อฮอตบานเลย
โอ้โห
ค่ารถอะไร ค่าน้ำมันรถเป็นพัน
อ้าวอันนี้ของโชเฟอร์
ถูกแล้ว ได้แล้วครับ นี่ อร่อยไหม สุดยอด จ่ายยัง
จ่ายแล้ว
จ่ายไป100ทอน500อันนี้เอื้อยบ่ครับ
พี่สาวบอกค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
หน้าตาคือกัน
นี่พี่สาว
ค่ะมันจะลง YouTube ด้วย หนูเอา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปน้องพิม
บ่
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวเอากล้องก่อน เอาลาก่อน
เอ้า
จะ
อาจารย์เดี๋ยวถือโอกาสลาคุณผู้ชมก่อนค่ะก็อย่าลืมเบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะคะน่ารักน่ารักน้องพิมก็น่ารักค่ะมาฮอดบ้านฮอดเฮือนนะคะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปสักก่อน
เดี๋ยวเฮาสิถ่ายรูปซะก่อนพี่น้องสามารถไปติดตามเบิ่งรูปถ่ายน่ารักน่ารักนะคะในFacebook แพรวพราวสาวอีสานนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube แพรวพราวสาวอีสานด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเอาไว้แค่